โอเค อย่างนั้นแหละท่านผู้ชมนะครับผมสวยๆนะฮะ มาจนได้นะครับผมต้องให้รอสักสามสี่รอบก่อนไหม
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down.
<laughs> หรือต้องรอให้เงิน กูหมดก่อนคน ดู
Everybody knows I ain't faking now.
โอ้โหสภาพนะ
Everybody knows my heart's vacant now.
ครับผม
Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
มาเปิด หัวสวยๆมา
I don't really ever feel at home.
โอ้โหพระเจ้าจอร์จกล้วยทอดกันเลยที
On my own, in the zone.
เดียว
That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.
เคด้วย สวย
Here I never let the doubt creep in.
ไว้สามตัว เบม
Gotta pop a couple more aspirin.
ไม่มี
I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.
โอเค บึ้มบัมซัมเบ้ครับผมมาดู บึ้มบัมซัมเบ้ครับ ตัวแพงมาหนึ่งพันหนึ่งร้อยโอ้โหของจริง
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะบักหยอง พาปั่นนะครับผมท่านผู้ชมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ pg นะครับผมนะคนดูก็มาดูนะครับผมทุนสองร้อยนะครับผมวันนี้จะได้กำไรกันหรือเปล่านะครับผมดูไป let's go นะครับผม baby นะคนดูเปิดแรกมานะครับผมบอลไปหนึ่งทีไม่เป็นไรยังชิลอยู่นะฮะโว้ยไม่มาเลยคนดูเว้ยหนักเลยนี้เว้ยเกลือไปไหนคนดู bet ห้านะเว้ยยังไง scatter สักตัวโอ้โหมาดีมาท่านผู้ชม scatter คอหนึ่งตัวไปจบจบไป <laughs> วันหมดนะฮะก็ดูอุ้ยอุ้ย scatter เชี่ยถ้าสมมติว่าผ่านในตัวนี้ไปนะด้านบนก็มีอีกแต่แม่งไม่ลงคนดูโอ้โหเหลือร้อยห้าสิบแล้วนะครับคนดูตอนนี้เย็ดแค่ไม่มาเลยโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับผมร้อยสามสิบมาวัดดวงครับวัดดวงครับคนดูบอกได้คำเดียวแค่นั้นแหละเคด้วยแถวสองไม่มีอีกจะเลินละมึงเฮ้ย scatter สามตัวครับผมยังไงคนดูแล้วตัวที่สี่ตัวที่สี่ยังไงจะมาก็ไม่มานะผมเห็นสามสี่รอบแล้วแล้วดูดูมันเป็นคนดู โอเค อย่างนั้นแหละท่านผู้ชมนะครับผมสวยๆนะฮะมาจนได้นะครับผมต้องให้รอสัก สามสี่ รอบก่อนไหม <laughs> หรือต้องรอให้เงินกูหมดก่อนคนดู โอ้โหสภาพนะครับผม มาเปิดหัวสวยๆมาโอ้โหพระเจ้าจอร์จกล้วยทอดกันเลยทีเดียว เคด้วยสวยไว้สามตัวเบมไม่มี เฮ้ย โอเคบึมบัมซัมเบ้ครับผมมาดูบึมบัมซัมเบ้ครับตัวแพงมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย โอ้โห ของจริง ดอกเดียวรู้เรื่อง สวยดีอย่างเงี้ย super mega win นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับผมมาดูนะฮะสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคตัวแพงมีเป้า มาดีดอกนี้ จัดไป สวยๆครับผมสุดท้ายและท้ายสุดนะครับท่านผู้ชมเคด้วยมาไวสองตัวลายสวยๆอดใจไว้แล้วกันนะครับผมมาดูก็โอเคสิบสองฟรีนะครับผมก็ได้กำไรอยู่นะครับผมใครว่าไม่ได้นะครับผมก็ โอ้ย หนึ่งพัน เลยแหละนะครับผม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท เบ็ดสามสิบไปเลยแล้วกันสักหมุนสองหมุนก็พอแล้วนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> มา ตัวแพงมาด้วยเป็นไงล่ะ อือหือเป็นไงล่ะ ดอกเดียว ดอกเดียวเสี่ยวทั้งซอยปะล่ะคนดู ยิ่งชิลไปใหญ่นะครับผมคนดูเดี๋ยวผมเล่นต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมค่อยพอนะฮะเออเล่นได้แล้วก็ควรเลิกนะครับผม โลภมากนะฮะเดี๋ยวลาภหายกัน <laughs> แค่นั้นแหละคนดูฝากไว้ให้คิด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมนะผู้ชม สวยๆไปเลย ดอกนี้ดอกเดียว แตกให้รู้สึกแค่นั้นแหละคนดูแตกให้รู้สึกแค่นั้นแหละคนดู เออเป็นไง แค่นั้นแหละ อืม ไม่พูดเยอะเจ็บคอ เป็นไงล่ะคนดู ทุนสองร้อยแตกหมื่นอะ เป็นไงล่ะคนดู แค่นั้นพอถอนเลยครับผมมาดูวันนี้นะฮะ เข้ากระเป๋าเต็มๆนะท่านผู้ชมนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.